อร่อยไหมฝีมือป้าทําอร่อยนะลูกฝีมือแม่หนิงอ่ะส้ตมตำนี่ไม่ต้องห่วงเลยจ้ะครบเครื่องจ้ะเข้มข้นแเดี๋ยวนี้ไม่กินหวานมากแล้วจ้ะกินเปรี้ยวกินเผ็ดเปรี้ยวแทนอยู่เมืองไทยกินอะไรหรือยังเนาะ อยู่เมืองไทยทำอะไรทานคะเช้าวันนี้กินอะไรหรือ,อยังว่าอาหารเมืองไทยเยอะแยะอาหารอยู่อเมริกาอยากกินอะไรก็ต้องได้ทำกินเองเลยทุกคนไปซื้อเขาก็ไม่มีขายแบบนี้นะร้านร้านเอเชียร้านไทยอาหารไทยอะไรก็ช่างเขาไม่มีขายแบบนี้เพราะว่าเขาเน้นขายให้ฝรั<า>่ง ขรับคุณอากินให้น้องๆกินให้น้องๆอยากกินด้วยจะอาหารอาหารอาหารในต่างแดนนะจ๊ะกินอาหารจานเดียวแบบนี้ละจ้ะทุกแคบทุกวัน กินคนเดียวไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะให้มันเหนื่อยตัวเองลวกกุ้งลวกหอยลวกปลาหมึกแล้วก็ส้มตำแล้วก็ลวกเส้นขนมจีนนี่ก็อร่อยแล้วค่ะ มานะม<า>่ก็มากินน้ำกันกนดจ้ะเด้อแสบแส,บ,ส,บ,สบน้ำกันขอบคุณด้หลานขอบคุณน้ำใจทุกคนนะที่เข้ามาทักทายนะคะขอบคุณด้ว to fruition มามาทุกคนมากินน้ำกันจ้ะไม่เป็นไรจ้ากดออกกดเข้าได้เสมอจ้ะไม่มีกดตายตัวชื่อสบายใจเลยแต่ขอแค่คอมเมนต์น่ารักน่ักไม่หนิงก็พอใจแล้วมันเป็น ความรู้สึกดีๆจ้ะควมเน,น่ารักน่าักเีกก่ยก็อุ้ยแสดงออกให้เห็นว่าคนที่เข้ามาชมเป็นคนที่น่ารักนะจ้ะมากินน้ำการ <world. S 1> มวนเลยจ้ะพี่น้องมาเด้อ ขอบคุณคุณซาร่าค่ะถ้าเราชอบมันก็อร่อยหมดจ้ะลูกถ้<ท>า <ำ S 2> อันเมนูอะไรที่เราชอบมันก็อร่อยหมดนะคะโออที่สำคัญเราทำเองด้วยเนาะ ทำเองมันก็อร่อยรสชาติถูกใจเราจ้ะสวัสดีค่ะ Easy Home Cooking สวัสดีค่ะมาเด้อจ้ะเด้อมากินตำมะฮุงน้ำพีนิกจ้ะมื้อเน ขนมจีนม่หนงต้มเต้มขนมจีนครึ่งหอถ้าต้มหอหนึ่งก็กินไม่หมดค่ะคนเดียวมะนาวลูกหนึ่งใหญ่เลยเผ็ดเปี้ยวค่ะซมตำอันนี้รสชาติเผ็ดเปี้ยวจ้ะ This would be circulated back through the system to be boiled into steam, thus continuing the cycle. The condenser itself would be cooled <laughs> down from the Columbia River. Through the condenser, this water.